ดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะคะ มาดูยามดึกก่อนนอนนะคะ ของหนูน้อยของเรานะคะทำอะไรอยู่จ้าหนูรอดจ๋าคุณพี่ควานนะคะ ไปตัดกิ่งไม้นะคะ มาให้สามเชือกกินนะคะ แล้วดูเจ้ารอดเอามาทำอะไรเอ่ย มาเป็นคู่ซ้อมหรือเปล่าจ้าลูกชายจ๋าจะได้นอนแบบดึกขนาดไหนคะบุญรอดขาแค่ตอนนี้ก็เกือบจะ สามทุ่มครึ่ง แล้วนะคะ หนูจะได้นอนตอนไหนคะลูกของเล่นหนูแบบเต็มที่เต็มพื้นที่มากๆเลย อาหารการกินนะคะ ของคุณแม่ โอ้บุญรอดก็มาเพิ่มโปรตีนนะคะ ให้กับคุณแม่ก่อนแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห พลังเยอะนะคะ พลังเยอะ ดูนะคะ คุณพ่อเราก็ยืนกินนะคะ วันนี้นอนกันด้านนอกนะคะ ครอบครัวสุขสันต์ค่ะสามเชือกนะคะพ่อแม่ลูกค่ะ ระวังล้มแล้วกิ่งไม้ทิ่มนะน้องรอดครับ โอ้โหโอ้โห หนุ่มน้อยพลังเยอะนะคะ คนนี้ก็ชื่อว่าบุญรอดนะคะ บุญรอดของเรานะคะ บรรยากาศข้างหลังบ้านนะคะ ยามมืดก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ แม่ๆจ๋าก็อยู่กันตรงนี้นะคะ บริเวณนี้แค่3เชือกนะคะ ส่วนของอีกครอบครัวหนึ่งจะอยู่ทางด้านบนนะคะ เท่ากับในปางแห่งนี้นะคะ มีน้องช้างอยู่ทั้งหมด7เชือกนะคะ รวมครอบครัวน้องบุญรอดและพี่ชายนะคะ โอ้โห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  สนุกสนานกว่านี้ก็ไม่มีใครเกินแล้วนะคะ หนุ่มน้อยร้อยโลของเรา ค่ำคืนนี้นะคะ ก็นำคลิป บรรยากาศนะคะ ก่อนนอนของบุญรอดนะคะ มาดูว่าหนูน้อยเราทำอะไรก่อนนอนในคืนนี้นะคะ มาฝากแม่ๆกันนะคะ มาให้ชื่นชมแล้วก็มาส่งคุณแม่ๆนะคะ ให้นอนหลับฝันดีกันด้วยนะคะ นอนหลับฝันดีมาชมคลิปนะคะ ความน่ารักความสดใสของหนุ่มน้อยของเรานะคะ ทำไมหรอตอนนี้เล่นจนเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะน้องรอดจ๋าเล่นจนเหนื่อยแล้วหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อยังไม่เหนื่อยนะคะ ยังได้อีกต่อเนื่องนะคะ หางก็ชี้นะคะ หูกลางหางชี้นะคะ โอ้โห อันนี้คือท่าแปลกใหม่หรือเปล่าจ๊ะ ก็เรียกได้ว่าพรุ่งนี้พี่ควานมาเก็บทำความสะอาดนี่ก็น่าดูเลยนะคะ อาหารแม่ลูกอาหารแม่จ้าหนูจะ แม่จะเอาไปกินแต่ว่าลูกจะเอาไว้เล่นนะคะ แม่ไม้ของเราจะแบบยังไงดี โอ้โอ้โอ้ โอ้ย กำลังกินกำลังนอนนะคะวัยซุกซนนะคะ หนุ่มน้อยของเรา และดูคุณพ่อนะคะ คุณพ่อของเรายืนกินยืนทานแบบ สงบเสงี่ยมเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ คุณพ่อแหลมสิงห์ ก็มาอยู่ข้างกายลูกน้อยและภรรยาสุดรักนะคะ ในค่ำคืนนี้มาอยู่ปกป้องทั้งสองเชือกนี้นะคะ ข้างกายที่อบอุ่นไปด้วยลูกน้อยและภรรยานะคะ
แม่นบ่บ่แม่นมีกงมีกักอยู่ข้างในบ่
โอ้โหโอ้โหยังสนุกอยู่เนาะน้องบุญรอดยังสนุกอยู่นะคะ
จักแล้ว โอ้เลยซื่อๆดอก เฮ้ยหิวข้าวแล้วนี่
โอ้โอ้โอ้
คือจังชวนไปเว้าหลาย
ว้ายเดี๋ยวโดนแม่นะคะ บุญรอดตอนนี้แม่ควานต้องหลบก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้น
โอ้ยโหเลยซื่อๆดอก
จะโดนได้นะคะ โอ้โห ชอบนะคะ สนุกสนาน อึ๊บ อือหือ
โอ้ย กินกับปลานั่นบ่ดีตามปานผ่านไปสิตดให้ดมเลยนี่
โอ้โห คุณแม่แม่ค่ะกำลังสนุกมากๆ เดี๋ยวดูลื่น
เอาทำนี่ล่ะหิวข้าวแล้วนี่ โอ้ยวางสิโซ่ไปเล็ดนำ
โอ้โห ดูนะคะ พื้นที่ของเราเต็มไปด้วยกิ่งไม้นะคะ
เออก็ฮู้อยู่โกนหนวดมันบ่ทันมีเวลา
ก็ดูนะคะ กินทานกันทั้งคุณพ่อคุณแม่รวมถึงคุณลูกก็สนุกสนานเลยสำหรับวันนี้นะคะ
เออ
แม่ควานก็ต้องขอให้คุณแม่นะคะ ทุกๆท่านที่แวะผ่านมารับชมคลิปน้องนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เอียงปานนั้นบ่มือสิโกนผี
นอนหลับฝันดีนะคะนำคลิปความน่ารักนะคะ ของบุญรอดและครอบครัวของน้องนะคะ มาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ คุณแม่ขา ขอบพระคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูเจ้าหนูน้อยของเรามาโดยตลอดเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ กดติดตามให้น้องนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าพลาด คลิปหรือว่ากิจกรรมการไลฟ์สดของน้องทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ครอบครัวของน้องตอนนี้ก็เหลือกันอยู่3เชือกแล้วนะคะ แม่ๆมาส่งกำลังใจให้แม่ควานนะคะ พี่ควานรวมถึงน้องบุญรอดแม่ไม้นะคะ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบเหงาและมืดนี้ได้นะคะ ทุกวันเลย แม่ควานก็จะได้ไม่เหงานะคะ จะได้มีแม่ๆมาพูดคุยคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ในช่วงไลฟ์สด
ครับต้อนรับวันดี
เพราะไม่งั้นนะคะ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ กับทางปางของเรานะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ แม่ควานหวังว่านะคะ คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ จะได้รับชมนะคะ ความน่ารักแล้วก็น้องบุญรอด จะได้มอบความสุขให้คุณแม่นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ